นี่คือผลของพายุวิภานะครับที่เข้ามาในเขตของจังหวัดน่านและก็เชียงใหม่นะครับส่งผลให้มีพื้นที่นะครับหลายพื้นที่ที่มีน้ำป่าไหลหลากนะครับเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องกันติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับแล้วก็มีหลายพื้นที่ที่ถูกตัดสัญจรนะครับเนื่องจากสะพานขาดนะครับโดยเฉพาะอำเภอปัวนะครับของจังหวัดน่านนะครับเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังนะครับเพื่อจะช่วยเหลือเคลียร์เคลียร์พื้นที่นะครับชาวบ้านค่อนข้างจะได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ล่าสุดมีน้ำเพิ่มขึ้นนะครับทุกชั่วโมงเลยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งระดมกำลังเพื่อจะอพยพนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับไปหลบในที่สูงก่อนนะครับเพราะว่าความเสียหายนะครับเป็นพื้นเกณฑ์พื้นที่นะครับบริเวณแทบทั้งจะทั้งจังหวัดเลยนะครับตอนนี้นะครับที่ชาวบ้านเป็นห่วงนะครับก็ปริมาณน้ำนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำบริเวณรอบๆนะครับตอนนี้เต็มทุกอ่างนะครับแล้วก็มีการล้นสปริงเวย์ออกมาด้วยนะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับอย่างใกล้ชิดเลยนะครับล่าสุดก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงและในพื้นที่นะครับขอให้ปลอดภัยนะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้